สวัสดีค่ะ ทุกผู้ทุกคน FC ที่น่ารักทุกท่านพี่น้อง เอาละบาดนี้ สิมาให้มันถืกประเด็นพี่น้องเนาะ มื้อนั้น มื้อที่มนไลฟ์สด มื้อวาน มื้อหรือมื้อใด มันบ่ตรงประเด็นกับพี่น้อง อยากฮู้เนาะ อันนี้คือประเด็นที่มนไลฟ์สดมื้อนั้น คือประเด็นที่มนเคลียร์เรื่องนั่นแหละเนาะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้มนก็สิขออธิบายเรื่องราวต่างๆ ให้ฟังเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ออกมาแก้ตัวหรือบ่ได้ออกมาอะไร อันใดผิดก็สิยอมรับเป็นอันว่าเจ้าของผิดเนาะค่ะเนาะ มนเป็นคนแบบนี้ได้พี่น้อง ถ้าสิ่งใดที่มนผิด มนรับผู้เดียว แต่สิ่งใดบ่ผิด มนก็ขอต้านแหน่จักหน้อยเนาะพี่น้องค่ะ แต่ก็สิบ่เฮ็ดให้ผู้ใดเสียหายใดๆทั้งสิ้น ให้มันเสียที่ตรงมนเองเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็กราบขอโทษ FC ทุกผู้ทุกคนที่น่ารักทุกท่าน ทั้ง FC ที่เกลียด แล้วก็ FC ที่ฮักมน และ FC ที่แบบเพิ่นอยู่ตรงกลางเนาะพี่น้องค่ะ ขอโทษหลายๆเด้อ บ่ได้มีความเจตนาที่ว่าสิมาเฮ็ดใส่พ่อแม่พี่น้องให้เสียมกเสียใจเนาะค่ะเนาะ มนก็สิได้เว้าให้มันจบในคลิปนี้ สิได้สะสางให้มันแล้วให้มันทั่วเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ออกมาเว้าเรื่องเท็จอีหยังก็เขาเรียกอะไรนะ เล่าอีหยังบ่ฮู้ ข้อยเว้าบ่เป็นพี่น้อง เอาเป็นว่า เอาเด้อ หลายผู้หลายคนฟังคักๆเด้อค่ะ มีคนบอกว่าน้องมนต์มีหลักฐานแม่นบ่ เรื่อง ตม. คนมาแจ้งลงบ่อ มนต์สิฟัง มนต์สิบอกเด้อพี่น้องค่ะ วันที่เกิดเหตุ ตม. มาลงหกเจ็ดนายนี่แหละ ฮอดบ่ ประมาณนี่แหละ หกเจ็ดนาย มีมนต์ มีเฒ่าพ่อเนาะค่ะเนาะ มีไอ้เพชร มนต์น่ะไปข้างนอกมา แต่ว่า ตม. กำลังสิออกไปก็เลยสวนทางกันซื่อๆ เพิ่นก็เลยบอกเบิกรถให้จอดรถ ก็เลยลงมาพี่น้องค่ะ ลงมา มาตรวจคนเข้าเมือง เพิ่นว่าจั่งซี้ มนต์ก็เลยให้ตรวจ มีบัตรไหม ผู้ใดชื่อนางเพชร เพราะว่าบ่มีดอกนางเพชร มีแต่นายเพชรศรีขอดเขต ที่เขาบอกว่ามีเมียคนลาว ขอตรวจบัตรหน่อย ข้อยก็เลยให้ตรวจพี่น้องค่ะ พาสปอร์ตมนต์นะ มนต์ก็เลยให้ตรวจ ฟังเอาเด้อ มนต์สิไล่ให้จนจบเลยพี่น้องค่ะ ข้อยก็เลยให้เพิ่นตรวจ เพิ่นบอกบ่มีหยังดอก แค่มาตรวจบัตรซื่อๆ ไม่ต้องตกใจ แต่จริงๆแล้วมนต์ก็บ่ได้เคยว่าสิมาตกใจดอก เพราะว่ามนต์ไปไสมาไสตำรวจเขาก็ตรวจตลอดเวลา เพราะมนต์เดินทางดุพี่น้อง มนต์ก็ต่อพาสปอร์ตอยู่แล้ว ทุก 2 เดือนมนต์ก็ต่อเทื่อหนึ่งพี่น้อง ทุกวันนี้ก็คือกัน ถ้ามันใกล้สิเบิดเขาก็สิเตือนเฮาให้เฮากลับบ้านทันที เขาสิบ่ให้อยู่ต่อเนาะค่ะเนาะ เรื่องพาสปอร์ตนะ หลังจากนั้นตำรวจก็ ตำรวจตรวจแล้วเรียบร้อย ทุกสิ่งทุกอย่างคือเอกสารครบ เพิ่นว่าบ่มีหยังเกิดขึ้น อยู่นำผัวคนไทยบ่ ได้จดทะเบียนสมรสบ่ ก็บอกว่ายัง ยังบ่มีโอกาส เพราะว่าเฮายัง เว้าง่ายๆซะคือเฮาก็ยังบ่มีเงินหั้นนะพี่น้อง เฮาก็อยากได้ อยากเก็บเงินเอาไว้สร้างบ้าน สร้างเนื้อสร้างตัวไว้ให้ลูก ความคิดของมนน่ะเนาะค่ะเนาะ อันนี้ค่ะเด้อ และหลังจากนั้นตำรวจ ตม. ผมขอถ่ายรูปแน่ ถ่ายรูปแล้วก็ลงชื่อ ลงชื่อไว้ เขาก็เขียนชื่อมน อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 66/5 คือเพิ่นว่าหั่นแหละ เพิ่นก็ลง มนก็ลงชื่อนางสุภาวรรณ บ่าวเพชร แล้วก็พ่อแหลมเนาะค่ะ สามคนที่อยู่นำกัน อย่าว่าข่อยตกมกตกใจ ข่อยบ่ได้ตกมกตกใจ มันเป็นเรื่องธรรมดา แต่อยู่บ่ได้เพิ่นก็เข้ามาอยู่แล้ว แต่ว่ามันมีคนแจ้งจริง สิเว้าเรื่องคนแจ้งเด้อบัดนี้ หลังจากนั้นมาเนาะค่ะเนาะ หลังจากข่อยเห็นรูปเขาโพสต์ออกโซเชียล ซึ่งมันออกจาก ตม. แม่นบ่พี่น้อง อันนี้สิชี้แจงให้ชัดเจนเลยเด้ ซึ่งออกจาก ตม. เขาบอกว่าบ่ต้องเว้าหยังเด้อ เงียบเงียบไปเลย ตำรวจบอกมน บ่ต้องไลฟ์สด บ่ต้องเว้าหยังว่ามี ตม. เขามาตรวจซุมเจ้านู่นนี่นั่น คือบ่ต้องพูดหยัง เข้าใจคำว่าให้เงียบไปเลยบ่ อันนี้คือตำรวจบอกมน มนก็เลยว่า ถ้าคุณตำรวจขอ ข่อยก็สิเงียบ จริงๆ แล้วมื้อนั้นข่อยก็สิเว้า ข่อยสิออกคลิปมาเว้าว่า ผู้ใดเป็นคนแจ้ง ตม. มาลงหาข่อยเนาะพี่น้อง ข่อยก็ยังบ่ฮู้ในตอนนั้นเนาะพี่น้อง หลังจากข่อยเห็นคลิป คลิปเอื้อยที่ลาวด่ามนหั้นแหละ มนบ่ค่อยเอ่ยชื่อเพิ่นดอกพี่น้องค่ะ มนก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นผู้ใด ลาวออกมาด่ามนน่ะเป็นจั่งใดล่ะมึง นู่นนี่นั่น คือเห็นในคลิปหั้นแหละเนาะค่ะเนาะ ข่อยก็เลยว่า เอ้า อีหยัง ใส่ว่าให้เงียบ แล้วคือจั่งส่งรูปให้เฮาไปแบบนี้ ไอ้เพชรเฮาก็เสียหายๆ คือมาด่าเฮาออกประจานแบบนี้ แล้วเอารูปเฮาออกไปแบบนี้ ก็เลย พอเห็นจั่งซั้น มนก็เลยไปลงบันทึกประจำวันไว้ เด้อพี่น้องค่ะ ไปลงบันทึกประจำวันไว้อยู่อำเภอแกลงเนาะค่ะเนาะ ไปกับไอ้เพชรสองคน นั่นแหละ แล้วหลังจากอัน เอาเว้าพื้นยังพันฮอดตัวนี้แหม หลังจาก ตม. กลับเมือแล้ว มนก็ได้โทรหา อันนี้ก็กราบขอโทษทุกผู้ทุกคน กราบขอโทษแม่โมแล้วค่ะเนาะ มนได้โทรหาแม่โมเด้อ เรื่องนี้ค่ะ ว่าพี่โม ตม. เขามาลงตรวจหนู มาตรวจไม่รู้ว่าใครแจ้งเข้ามา มนโทรหาอันแม่โม แล้วก็พี่แหม่ม สองคน สองคนที่อยู่เคียงข้างมนเนาะค่ะเนาะ ที่แบบว่ามนมีหยังมนก็ปรึกษาเพิ่น เพราะฉะนั้นมันบ่แม่นเรื่องแปลกที่ว่ามนมีหยังมนจั่งสิโทรหาเพิ่น เว้าให้เพิ่นฟังมันก็บ่แม่นเรื่องแปลก มนก็เลยโทรหาเพิ่น นั่นแหละ ก็เลยเล่าให้เพิ่นฟังว่า ตม. มาลง เพิ่นก็เลยบอกถ้า แล้วน้องมนต์จะเอายังไงต่อ นั้นก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ มนต์ก็เลยไปลงบันทึกประจำวันไว้ ถ้าเป็นหยังเป็นคดีความเป็นหยังมา น้องมนต์ก็บ่ต้องห่วง เดี๋ยวพี่ก็จะช่วยเอง ค่าทนายหรือนู่นนี่นั่น บ่ต้องกลัวเด้อ บ่ต้องห่วง มนต์ก็เลยไป พี่น้องคะ ลงบันทึกประจำวันไว้แล้วเรียบร้อย พอหลังจากลงบันทึกประจำวันปุ๊บเด้อพี่น้องคะ มันมีนี่แหละคือหลักฐาน หลักฐานจากโทรศัพท์ อันนี้คือหลักฐาน ถ้ามนต์โกหกตอแหล ให้มนต์ถืกฟ้าผ่าตาย ให้มนต์มีอันเป็นไป ถ้ามนต์โกหก ถ้ามนต์ตอแหล อันนี้กล้าพูดเลย กล้ายกมือขึ้นหัวเลย โทรเข้ามา หลังจากแจ้งความ มนต์โชว์ใบแจ้งความเนาะ แล้วมีคนโทรเข้ามาเป็นผู้หญิง เบอร์มันขึ้นชื่อว่า มันขึ้นคำว่าเบอร์ส่วนตัวเนาะค่ะเนาะ มันขึ้นตัวหนังสือนะ เบอร์ส่วนตัวโทรมาจากนอก อันนี้ค่ะ แต่มนต์บ่ฮู้ว่ามันเป็นกลุ่มของผู้แจ้ง หรือบ่แม่นกลุ่มของผู้แจ้ง พี่น้องฟังให้คักเด้อค่ะเด้อ นั่นแหละ ก็เลยโทรมาเว้าให้ฟัง ประมาณเจ็ดแปดคน หนึ่งในนั้นก็คือแม่นลาว แล้วมนต์ถามว่าเจ้าเป็นผู้ใด เจ้าชื่ออีหยัง พี่ขอไม่บอกแล้วกัน เอาเป็นว่าพี่บอกได้แค่นี้ หนึ่งในนั้นก็คือพี่ พี่ก็ขอโทษน้องมนต์นะ นั่นแหละ พี่จะบอกไว้เลยนะ ว่ามีใครมั่ง เพิ่นก็บอกมาอยู่สามสี่คน หลักๆ หนึ่งคือมียายหมอน ยายหมอน อีสาลีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ว่ามีพี่แก้ว อันนี้ขอเอ่ยชื่อเพิ่นเด้อ ให้มันชัดเจน ให้มันชัดเจนในวันนี้ แล้วก็มีพี่แก้ว มีอีสาลี มียายหมอน เขาว่าจังซั่นพี่น้องคะ อีสาลีคือหัวโจก เขาว่าจังซี่นะ ซุมเจ้าจะให้ข้อยว่าจังใด ข้อยก็เลยอึกเลย ข้อยได้ยินว่ามีพี่แก้ว มียายหมอน สำหรับอีสาลีข้อยบ่ได้อึก ข้อยอึกแค่คนสองคน แค่อึกแค่คนสองคน พี่น้องคะ มันตุ๊กอยู่ในใจมนต์ แล้วมนต์เลยเอามาคิดว่า เอ้า ไอ้เพชร พี่แก้วลาวคือสิเฮ็ดแบบนั้น แต่ว่ามันผิดที่โตมนต์เอง มนต์บ่ได้โทรถามเพิ่น แต่ว่ามนต์ก็ขอโทษเอื้อยลาวไปแล้ว พี่แก้วก็ถ้าฟังคลิปนี้ก็คงสิเข้าใจมนต์เนาะค่ะเนาะ มนต์ก็เลยบ่เอาเรื่องบัดนี้ค่ะ จริงๆ แล้วมนต์โทรนัดทนายแล้วเรียบร้อย มนต์สิไปหา ตม. อยู่ระยอง ทนายบอกว่าเราเอาผิดได้เลย เอาผิดตำรวจได้เลย เอาผิด ตม. ได้เลย เพราะว่าเราเสียหาย เอารูปเราไปให้คนอื่นมาด่าประจานเรา เอาผิดได้เลย มนต์ได้ติดต่อทนายแล้วเรียบร้อย ซึ่งค่าทนายเท่าใดบ่ฮู้ เนาะค่ะเนาะ ถึงสิบ่มีผู้ใหญ่ใจดีซอยเรื่องค่าทนาย แต่ถ้ามันจำเป็นที่ต้องเฮ็ด เฮาก็ต้องเสียด้วยของเฮาเอง แต่พี่โมเพิ่นก็ว่าบ่ต้องห่วง พี่สิซอย แต่มนต์ก็บ่อยากเอาเงินเพิ่นมาเสียเรื่องไร้สาระ พี่โมก็ซ่างมันเถาะ มนต์ก็เลยว่า มนต์ก็เลยโทรไปเว้าให้เพิ่นฟัง พี่โม มนต์แค่บอกว่ามีพี่แก้ว แต่มนต์บ่ได้บอกว่ามีผู้ใด ที่มนเว้ากับพี่โมนะ อันนี้นะ มนก็บอกว่า เขาบอกว่ามีพี่แก้วได้พี่โม แต่มันสิจริงหรือบ่จริงก็บ่ฮู้ มนว่าจั่งซี้กับพี่โมน่ะ พี่โมลาวก็เลยว่ามันก็คงจริงนั่นแหละ ลาวก็เลยโมโห บัดนี้ พี่น้องคะ ฟังมนเด้อ ลาวก็เลยเกิดความโมโห พี่โมน่ะ อะไรวะ นู่นนี่นั่น แล้วก็เลยเรื่องที่ให้อันพี่น้อยไลฟ์สดนั่นแหละ พี่โมลาวก็บอก เดี๋ยวให้น้อยไลฟ์สดนะ นู่นนี่นั่น อันนี้มนรับรู้ รับรู้ว่าพี่น้อยสิไลฟ์สด เนาะค่ะเนาะ รับรู้ แต่มนบ่ฮู้ว่าพี่น้อยสิไปไลฟ์สด แต่ไปเว้าเรื่องปลาแดกแป้งนัวนั่น มนเลยแชทไปก่อนที่พี่น้อยยังบ่ได้ไลฟ์สด มนเลยบอกว่าพี่น้อย เจ้าอย่าสู่ไลฟ์ เจ้าอย่าสู่ไปหาเฮ็ดเด้อ ถ้าเฮาฮู้หากะฮู้กันแค่ในกลุ่ม ฮู้กันแค่นี้พอ จักมันจริงหรือบ่จริงเด้อพี่น้อยเด้อ อย่าไปเว้า เดี๋ยวเขาสิมาโจมตีข่อยว่าเขาสิหาว่าข่อยเป็นคนบอกให้เจ้าไปไลฟ์สดด่าพี่แก้วแบบนั้น เว้าให้พี่แก้วแบบนั้น ข่อยก็บอก ข่อยก็เตือน ถ้าบ่เชื่อก็ไปถามเพิ่น ไปถามพี่น้อย เดี๋ยวพี่น้อยไลฟ์สดให้ลาวชี้แจงในเรื่องนี้เด้อพี่น้องค่ะ อย่าไปหาเฮ็ดเด้อ ถ้าสิ่งใดสมควรเว้าก็จั่งเว้า สิ่งใดบ่สมควรอย่าเว้าเด้อ ในไลฟ์สดข่อยก็อยู่ในไลฟ์สด เอฟซีก็บอกน้องมนต์ออกไป ออกไป ออกไป เขาสิคุยกันเรื่องปลาแดกแป้งนัว บ่เกี่ยวกับเจ้า ออกไป ออกไป และพี่โมลาวก็อยู่ในไลฟ์สดนั่น เพราะว่าหยัง เพราะลาวเสียใจแทนมน ลาวก็เลยอยากออกปกป้องมน เข้าใจปะคะ คือมนสิขอเว้าแต่เรื่องแค่นี้พอ คือมนสิบ่อยากเว้ายาว คือมนบ่อยากให้ทั้งสองฝ่ายเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามนเห็นเพิ่นคืนดีกัน มนก็ดีใจนำเด้อค่ะเด้อ แต่ถ้าบ่ฮักบ่หยังมนก็ขอโทษ แต่อย่าทำลายมนเถอะค่ะ มนบ่มีหยังให้ทำลายดอก มนเบิดแล้ว มนเบิดชื่อเสียง มนเบิดแล้ว มนบ่มีชื่อบ่มีเสียง มนก็เป็นแค่คนลาวมาอาศัยอยู่ในประเทศไทยเนาะค่ะเนาะ นี่คือเรื่องจริง ไผสิเชื่อบ่เชื่อก็แล้วแต่ คือข่อยขอเว้าแต่เรื่องแค่นี้เด้อพี่โม มนก็ขอเว้าแค่เรื่องแค่นี้ แต่เรื่องที่ว่าที่พี่โมโพสต์เนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นโพสต์ออกมานะ มนยอมรับ ก็ตามที่เพิ่นว่า ตามที่ลาวเว้าเบิดบ่มีผิดเพี้ยน ตามที่พี่โมเว้า มีหยังมนก็โทรหาลาว รายงานลาวออกจากปากมนเบิดทุกอย่าง อันนี้มนยอมรับผิด ออกจากปากมน แต่มนคิดว่ามันก็บ่แม่นเรื่องแปลก ที่ว่าที่ออกจากปากมนแบบนั้น มันบ่แม่นเรื่องแปลกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามนเสียใจว่าเป็นหยังพี่แก้วลาวคือเฮ็ดกับมนแบบนี้ เป็นหยังลาวคือเฮ็ดกับมนแบบนี้ เขาละว่าพี่แก้วน่ะเป็นคนเอาที่อยู่ให้ นั่นแหละ มนก็เลยเสียใจ มนก็เลยโทรหาพี่โม นั่นแหละ อาจจะมีน้ำหูน้ำตากันเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องคะ เฮาก็บ่ขอเว้าไปดอกพี่น้อง แค่เว้าแค่นี้พอ นั่นแหละ พี่โมเลยออกตัวแรงมาปกป้องมน สาเหตุที่ว่า พอปกป้องปุ๊บ พี่แก้วลาวก็เสียหายบัดนี้ พี่แก้วลาวก็บ่พอใจ ชื่อเสียงลาวไปเบิด ชื่อเสียงพี่แก้วไปหมดแล้วน้องมน มันคืออะไรนี่น้องมน พี่แก้วงงไปหมดเลย นั่นแหละ มนก็เลยมาคิดว่า เอ๊ะ คนที่โทรมาหาข่อยนี่ สรุปแล้วกูหูเบาหรือคนมันมาใส่ร้ายวะ นั่นแหละ พี่น้อง ข่อยก็เลยมานั่งทบทวนเบิ่งล่ะ หรือเขาหาเรื่องให้กูกับพี่แก้วผิดกันบ่ หรือจั่งใด นั่นแหละพี่น้อง มันเลยเป็นแนวนี้ ถ้าข่อยโกหกตอแหล ข่อยก็ขอให้ข่อยมีอันเป็นไปภายใน 3 วัน 7 วันเด้อพี่น้องค่ะ สาธุ ถ้าข่อยขี้ตั๋วพ่อแม่พี่น้อง ข่อยบ่ตั๋ว ข่อยเว้าเรื่องจริงเรื่องนี้ค่ะ นั่นแหละ บาดนี้ก็เลย คือพี่น้อยไลฟ์สดเว้าหั่นน่ะ ให้พี่น้อยชี้แจงอีกเทื่อหนึ่งเด้อเรื่องนี้ค่ะ แล้วมนก็ฮักเพิ่นคือเก่า สำหรับผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองฝ่ายนี่ บอกไว้เลย อยู่ในใจมนเสมอ ถึงเพิ่นสิไปจากมนแล้ว ถึงสิว่าเพิ่นสิคิดว่ามนเป็นคนแบบใด ก็สุดแล้วแต่เพิ่น มนรู้จักพี่โมมาก็ 3 ปีแล้วพี่น้อง 3 ปีกว่า เกือบ 4 ปี ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่โมที่เอ็นดูน้องมะนาว แล้วก็ครอบครัวมน ขอบคุณหลายๆ แล้วก็พี่แก้ว ถ้ามีโอกาสก็อยากตอบแทนบุญคุณเนาะค่ะเนาะ แต่มันก็คงเป็นไปบ่ได้แล้ว เอาเป็นว่ามันอยู่ในใจมน มนสิบ่ทำร้ายเพิ่น เพราะว่าเพิ่นบ่มีหยังให้ทำร้าย เพราะเพิ่นเป็นคนดีพี่น้อง พี่โมลาวเป็นคนดีเด้อ พี่โมลาวบ่เคยเว้าหยังให้มน ลาวบ่เคยเว้า ตั้งแต่คบเพิ่นมา คำที่จะเสียใจบ่มี มีแต่โอนเงินมาให้น้อง อยากกินหยัง อยากเฮ็ดหยัง ไปซื้อเด้อ อันนี้เงินไอ้เหม่งเด้อ ไปซื้อนมให้เหม่งเด้อ อย่าให้มันหิว มันอยากหยังพามันไปกิน พี่ก็จะช่วยทางนี้ไป นั่นแหละ ส่วนพี่แก้วลาวก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีอีกคนหนึ่ง แต่สิให้มนเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มนคิดไปคิดมา มนก็สิคือสิเนรคุณกันเกินไปโพด พี่น้องเข้าใจบ่ คือมนขอแบบว่า เลือกที่จะปกป้องพี่แก้ว คือมนออกคลิปมาเนาะค่ะเนาะ คือความเข้าใจของมนว่าพี่แก้วเป็นคนแจ้งความ มนก็เลยเว้านะออกมาในมื้อนั้นออกมา บ่ให้ทุกคนไปว่าให้พี่แก้วว่าพี่ด้านเสียๆ หายๆ แต่พี่แก้วลาวก็บ่เข้าใจมน แต่ว่าสิ่งที่น้องมนพูดออกมา แล้วทำไมน้องมนต้องพูดว่า ถ้าพี่แก้วทำหรือไม่ทำ ทำนองนั้น คือเฮาก็คิดว่าถ้าเพิ่นเฮ็ดก็บ่เป็นหยัง คือเฮาบ่ทำลายเพิ่น พี่น้องค่ะ คือมันอยู่ในใจ สรุปแล้วข่อยขอผิดผู้เดียวซะพี่น้องค่ะ ขอผิดผู้เดียว ถ้าข่อยบ่เว้าให้พี่โมฟัง เรื่องก็สิบ่เกิดเนาะค่ะ แต่ในสิ่งที่ข่อยเว้าให้พี่โมฟัง เพราะว่าข่อยฮักเพิ่นและข่อยไว้ใจเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มันบ่แม่นเรื่องแปลก เพราะว่าเพิ่นบอกว่าข่อยเป็นลูกเพิ่น น้องมะนาวหลานเพิ่น บ่าวเพชรเป็นลูกเพิ่น มนเป็นลูกเพิ่น ก็เลยสามารถคุยได้ทุกเรื่อง เวลาเฮามีปัญหาหยัง คุยด้วยแล้วก็สบายใจ ถ้าได้พูดได้อธิบายเนาะค่ะเนาะ แต่พี่โมจะคิดว่ามนเป็นคนแบบใด พี่โมน่าจะรู้ดี พี่โมรู้จักมนมา 3 ปี ตั้งแต่มนยังบ่มีผู้ติดตาม เพิ่นติดตามมนมาเนาะค่ะ ขอบคุณที่เอ็นดูน้องมะนาว ถึงสิบ่ฮักมน ที่มนเห็นมนอ่านคอมเมนต์แล้วมนก็เข้าใจได้หลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะ มันเกิดความผิดพลาดจากมนเองเนาะ และต่อไปนี้มนก็สิบ่ขอยุ่ง บ่ขอยุ่ง บ่วุ่นวายกับไผเด้อพี่น้องค่ะ สิพอแล้ว บ่ยุ่งละ มนก็สิบ่ด่าไผละ ไผอยากด่าข่อยก็เอาเต็มที่ เอาเต็มที่สบายใจ เอาเป็นว่าข่อยขอโทษทุกผู้ทุกคน FC ข่อยขอโทษจากใจ ข่อยขอโทษพี่โมที่ทำให้เสียความรู้สึก ขอโทษในแก๊งพี่โม ขอโทษพี่แหม่ม ขอโทษเบิดสุคน ขอโทษทางพี่แก้วนำ ขอโทษเด้อค่ะเด้อ คำขอโทษของมน มนบ่ฮู้ว่าทุกคนสิให้อภัยบ่ แต่ว่าถ้าให้อภัยมน มนก็ขอแค่ว่า เซาเว้าเรื่องมนนะ เรื่อง ตม. นะ มันนานมาแล้ว ถ้าจะพูดก็เอาประเด็นเรื่องอื่นมาพูดเนาะค่ะเนาะ มนจะพยายามที่จะเข้มแข็งเลยพี่น้อง พยายามที่จะบ่อยากเว้าหยังหลาย คือเฮาสิไปเว้าให้เพิ่นเสียใจ มนบ่อยากเฮ็ด เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้มีหยังให้ที่ว่าสิไปเฮ็ดใส่เพิ่นนะพี่น้องค่ะ ว่าง่ายๆค่ะ คือเพิ่นเป็นคนดี เอาเป็นนั่นแหละ บ่อยากให้เพิ่น เรื่องที่อีสาลีด่าลาว มนได้ยินเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง มนรับรู้เบิดพี่น้องค่ะ แต่มนก็เฮ็ดหยังบ่ได้ มนบ่สามารถที่ห้ามมันได้ เรื่องผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่มันเอาไปด่า เรื่องทุกคนที่เข้ามาในชีวิตมนเนาะค่ะเนาะ มนบ่สามารถที่ไปห้ามมันได้ ถ้ามนห้ามได้ทุกเรื่องก็คือสิบ่เกิดแบบนี้ เอาเป็นว่ามนผิดผู้เดียว มนขอโทษสังคมเด้อค่ะเด้อ ขอโทษ FC ทุกผู้ทุกคน มนก็ได้สบายใจที่ได้ระบายมื้อนี้ มนพยายามที่จะเข้มแข็งนะพี่น้องค่ะ ตามนั่นแหละพี่น้องค่ะ เรื่องก็มีแค่นี้ หลักฐานก็คือเฮาบ่ฮู้ ผู้ใดโทรมา แค่นั้นแหละ แค่นั้นเนาะค่ะ มนก็คิดว่าให้นึกถึงเวลาที่เฮามีความสุขนำกันเนาะค่ะเนาะ พี่โม พี่แก้ว พี่แก้วก็ได้มานอนคลุกคลีกับมน ได้สัมผัสในตัวตนมนเป็นจั่งใด พี่โมก็ถึงบ่ได้มาหากัน บ่ได้เจอกันตัวจริง แต่ก็คุยกันทุกวัน แต่ก็พอจะรู้ว่านิสัยซึ่งกันและกันเป็นแบบใดเนาะค่ะ พี่แก้วแกก็จะเป็นไปอีกแบบนึง แกก็จะขี้น้อยใจ พี่แก้วนะ แล้วมนก็อาจสิบ่เฮ็ดให้เพิ่นพอใจหลายๆอย่าง เรื่องพี่แก้วนี่พี่น้องค่ะ หนึ่งก็คือมนบ่ได้โทรหาเพิ่น นานๆก็จะโทรที บ่ได้มีเวลาแชทหาเพิ่นตลอดเวลาเนาะพี่น้อง กับพี่แก้วนั่น เพราะว่ามนก็ยากมานา ส่วนพี่โมมันก็ได้โทรแต่ตอนกลางคืน 5 ทุ่มขึ้นไป 3 ทุ่มขึ้นไป ซึ่งตอนที่มนบ่ได้เฮ็ดคลิปแล้วเนาะค่ะ นั่นแหละ ก็เลยได้คุยกับนำกันทุกวันทุกวัน แค่นั้นเองพี่น้องค่ะ บ่มีหยังหลายดอก เอาเป็นว่ามนขอร้องล่ะ ขอร้อง มันจบไปแล้ว เรื่อง ตม. น่ะ คือจริงๆแล้วนะมันจบไปแล้ว คือมนบ่ได้เอาเรื่องแล้ว ก็ทุกคนก็ควรจะหยุดนะคะ เอาเป็นว่าทุกอย่างมันออกจากปากมนเอง มนผิดเองผู้เดียวเท่านั้นเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์